การอนุรักษ์และการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในสวนสัตว์เปิดเขาเขียว โดยเฉพาะสัตว์ที่ มีค่ามีความสำคัญโดยเฉพาะสัตว์สงวน ที่เห็นอยู่ในภาพนี้ก็คือเป็นละมั่งพันธุ์พม่านะครับถือเป็นสัตว์สงวนชนิดหนึ่งของเมืองไทยเรานะครับ ที่เราได้มีการขยายพันธุ์และก็ได้มีการจัดการในระบบ สภาพ การปรับปรุงพันธุ์ต่างๆหรือว่าสภาพกรงเลี้ยงต่างๆเราสามารถที่ขยายพันธุ์ได้ เป็นจำนวนมากนะครับซึ่งถือว่าเป็น ละมั่งฝูงที่ใหญ่ที่สุด ของโลกก็ว่าได้ในขณะนี้นะครับ สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเองประสบความสำเร็จเรื่องการขยายพันธุ์สัตว์ เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยที่มีค่ามีความสำคัญมีหลายชนิด นอกจากละมั่งแล้วเนี่ยเรายังมีเรื่องของเก้งหม้อเองนะครับที่ก็ประสบความสำเร็จนะครับเรื่องของ สมเสร็จนะครับก็มีลูกสมเสร็จ ที่ออกลูกอยู่ในสวนสัตว์นี้เป็นจำนวนมากนะครับถือว่าเป็น ความสำเร็จ ของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับและก็องค์การสวนสัตว์ในการที่ขยายพันธุ์ สัตว์เหล่านี้ นอกจากนี้แล้วในโครงการของเราเองนะมีการปล่อยสัตว์พวกที่เราขยายพันธุ์ได้ในเหล่านี้ที่มีค่ามีความสำคัญในป่าผืนนี้ ออกไปสู่ธรรมชาตินะครับซึ่งตอนนี้เราได้มีการทำงานวิจัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยวัวแดงนะครับที่ปล่อยวัวแดงคืนสู่ธรรมชาติแต่เดิมเราปล่อยไปประมาณสิบสามตัวตอนนี้เรามีวัวแดงที่อยู่ในธรรมชาตินี้มากกว่าห้าสิบตัวนะครับถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ได้รับความร่วมมือ จากหน่วยงานต่างๆไม่ว่าสมเด็จพระเทพเองเนี่ย ที่เข้ามาทำงานในโครงการนี้มีการถวายงานแล้วก็ทำ เรื่องของการ ฟื้นฟูสภาพป่า ต่างๆ จนกระทั่งว่าเราประสบความสำเร็จในการที่จะทำให้ป่านั้นมีความอุดมสมบูรณ์มีการเพิ่มของจำนวนสัตว์ป่าเพิ่มมากขึ้นนะครับสัตว์ป่าที่เรา ขยายพันธุ์ได้ในสวนสัตว์เองไม่ว่าจะเป็น ฝูงละมั่งฝูงสมเสร็จ วัวแดง ซึ่งในอนาคตเองนั้นเราจะมีการปล่อยคืนสู่ธรรมชาติโดยเฉพาะละมั่งที่เราเห็นอยู่นี้นะครับเรามีโครงการที่จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติในส่วนของสวนสัตว์เปิดเขาเขียว
ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้านายโสพลดำหนุยผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์และพนักงานองค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์